โอเค อันนี้น่าจะพอไหวอยู่ สตาร์โต ทำไมมันมีกรอบเหลืองเนี่ย อ่ะ เริ่มแรกเนี่ย เราจะต้องหาการ์ดที่เป็นฟิตมาก่อน แต่เก็บเสียเอาไว้นะ เพราะว่าเสียก็เป็นตัวที่สำคัญอยู่เหมือนกัน เราจะเก็บสามใบนี้ อืม ไม่เจอเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราผ่านไปก่อน ผ่านไปครับ ก็ยังไม่เจอ ไปสอง damage เราจะเอาเสียขึ้นไปก่อนนะ เพื่อให้เขาปั๊ม stack Let's go
We see through all.
จบ turn turn ของฉันจั่วการ์ดก็ยังไม่ได้ฟิตอีก ให้เสียไป
Vermin!
ให้เสียไปโจมแล้วก็บวกกับสองหนึ่ง
This will be a good winter.
ไม่รู้ว่าน้องจะได้ buff ด้วยหรือเปล่านะ ไปเลย เก็บเสียไว้นานๆค่ะ
Croak if you work, burn if you don't!
แล้วก็เด้งเลือดให้ ยังไม่มี เขาน่าจะบอดแข็งอยู่นะ
Deal me in.
แต่ว่าแบบเป็นไม่ค่อยแบบ พลังโจมตีเยอะอะ
Blue as the serpentine.
แล้วเราเอาปลาไป challenge ที เอฟ อ่ะ ที เอฟ ต้องตายอ่ะ เพราะว่า ที เอฟ อัพเลเวลมันปวดมาก โอ้โห โอ้เน้นหลายตัว อืม แบบนี้คือไม่ดีเลยอ่ะ
These eyes see all.
เอาแค่ตัวเดียว ไม่เป็นไรเรามีการ์ด buff อยู่หลายใบ รอดอยู่ การ์ด buff เราจะเน้นเป็นแบบ burst อ่ะ เฮ้ยทำไมเขาปล่อยตายง่ายเนาะ
I'm out. Who's ready to wreck it?
นิว
Leave your bags at the door.
เฮ้ยเขาปล่อยง่ายเกินอ่ะ เขาไม่มีการ์ดช่วยชีวิตอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ผ่านไหม ฟิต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  ฟิตฟิต โอ้ไม่เจอฟิตเลยอะ โอ้โหบ้ามาแล้ว เอ็นไม่ให้เสียตายอ่ะ
Someone get 'em up!
เคลียร์บอร์ดไปได้สองแล้วก็ ฮิว
This'll take the chill off.
เขามี
You started without me.
มี mana เหลือเยอะมากเลย เราสต็อก mana ไว้
Hey there.
มันไม่ได้สต็อกดีเพราะว่ามันก็มีเหลือเยอะแต่ว่าเราอยากที่จะให้การ์ด
Don't mind the knife.
spell เนี้ยใช้กับฟิตไงถ้าเจอฟิตมันจะดีไง ยูสอง ไม่ยอมตายหรอกนะ
Blessed by snow and stars.
ผมการ์ด buff ครับ โหแลนลี่
You won't feel it first.
การ์ดบนมือก็เริ่มน้อยเต็มที เหมือนเดิมเหมือนเดิมเราจะไม่ยอมให้เสียตาย คือถ้า drop ออกมาเป็น
Best not ruffle our feathers.
ตัวของ Follower น่าจะได้ stack โหดอยู่นะ
This would be a good winter.
อารมณ์เหมือนแบบมันจะออกมาแต่การ์ด spell อย่างเงี้ยถ้ามือไม่ค่อยดีอะ ผ่านไป เถินของฉัน จั่วการ์ดอืม
These eyes see all.
โดนตี
Ah, an auspicious season.
โอเคเจ็ดสาม เขาก็การ์ดเหลือน้อยแล้วอะ ปึ๊บว้า วมาแล้ว
Blessed by snow and stars.
อ้าหง ไปเลย ปิดอัพเลเวล มาแล้วการโหดหง โอเคทีนี้ตาพวกเราต่อยได้แล้ว จบเพื่อน รอบที่แปดจั่วการ์ดโอเคได้หมดอีกสอง ก็ถือว่า
Open wide, sugar.
เริ่มกลับมา
Fly away while you can.
ไม่เป็นไรหนึ่ง damage โอโป แล้วก็ทหารเฟยอส
If they're out there, I'll spot him.
Come on a musical journey.
จบ turn วิโดนขโมยการ์ดเดี๋ยวการ์ดฉันไป ไอ้นี่มันขี้ขโมย แล้วว่าการ์ดที่ได้มาต้องเป็นการ์ด spell พวก buff เว้ยชัวร์โอเค ทีนี้ เราเตรียมโจมตีได้เลยนะครับ
Let's take this outside.
Oh, vermin!
อืม ไอ้การ์ดขโมยอ่ะ ไปเสี่ยงดู
I'm not done yet.
สาม buff มันมีการ์ด buff ชัวร์
What's up?
You're gonna need a bigger boat.
โอเค ได้ปลามา แต่ขอแต่ขอ
Feeding time!
นี่เราจะได้ ฉลามมา
This will be a good winter!
No prey,
ฟอ
no pay.
โอเค อะไรครับ อะไรครับ buff ดิครับ
Ah, an auspicious season.
ไม่ได้นะครับไม่ได้ <laughs>
This will be a good winter.
มา turn ของผมแล้ว
These eyes see all.
อ้าวยังไม่ถึงเหรอ ยังไม่ถึง turn ของฉันยังอีกเหรอ ผมมีการ์ด ผมมีการ์ดเหมือนเหมือนกัน
Blessed by snow and stars.
ขโมยอีกแล้ว ไอ้นี่เนี่ยมันขี้ขโมยเจ๊ง
Ah, an auspicious season.
สองใบใช้การ์ด
Blessed by snow and stars.
ใช้การ์ด spell แล้วก็ให้ฟิตเป็น elusive โจมตีบ้านแตกได้เลย turn ของฉันจั่วการ์ด โอเค มาจบ เกมนี้กันเถอะ
This will be a good winter.
In Avarosa's name.
เบ่งพลัง
Oh, vermin!
Let's go. No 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 จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย้
The ocean wins again!
มันก็จะประมาณนี้นะสำหรับ deck God Fizz เออ เราลืมอ่ะ สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck God Fizz ผ่านไป เราใช้เสียในการ buff ศัตรู เอ้ย buff ตัวเอง แต่ว่าการ์ด spell อ่ะ มันก็จะต้องเยอะๆหน่อย อย่างเมื่อกี้คือโอเคเลยนะ ดีมากจบการ์ดอืม เราว่าอันเนี้ยน่าจะยาก อยู่นะเพราะว่า deck ของศัตรูเขามี
We see through all.
challenge ไง เขามีติดตะขออ่ะ คือยังไงเสียน่าจะอยู่ยากไหม เดี๋ยวขอลองลองสู้หน่อยแล้วกัน อืม
This will be a good winter.
Oops, you dropped something.
ทำไมไม่เอาการ์ดผมมาให้เนี่ย
Interesting reaction. I'll make a note.
อุ้ยเขา buff อ่ะ แล้วเคยเล่นนะ deck ประมาณนี้ก็คือ buff เป็นแบบ double buff ดักซุ่ม บวกกับเจ๊อะหนึ่งศูนย์
Best not ruffle our feathers.
ว่าไอ้มันมีว่ะ
Blessed by snow and stars.
เกมเมื่อกี้เสียยืนนานอยู่นะ มีอ่าเด้งเลือด โอ้ดีมากเลย เป็นแบบเยี่ยมจัดๆอ่ะ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ ขอบคุณครับลิงยาโตะนะ อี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 ยักไหลยักไหล <laughs> เฮ้ย เอาการ์ดของเขาอะมาพยากรณ์ใช่ป่ะ แล้วมันเจอฟิตพอดีอะโคตรดี อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้
This would be a good winter.
ไปไหมน้องก็ไม่เจ็บเท่าไหร่จั่วการ์ดแน่นอนเราได้ฟิตมานะ แต่แตะน้อยว่ะ
God Fizz!
โอ้โหว่ะผมไม่อยากให้ฟิตตายเลยผมถ่ายรูปไป
An auspicious season.
เขาไม่มีการ elusive อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เพียวๆเลยหก damage หายาก อ่า
Add this to your bill.
บล็อกไว้โป๊ะรอบที่หกจั่วการ์ด ฟิตมันกลับมาอ่อนดอยเหมือนเดิมแล้วอะอืมเอาดักซุ่มขึ้นมาสองตัว ขึ้นมาอยู่บนมือพยากรณ์
Look at this.
เป็นพลังไป
Blessed by snow and stars.
นอนนายแล้วอ่ะ คือยังไงมันยาก มันมันยากนะ เมื่อกี้เราคิดว่ามันจะอยู่ตลอดอะไอ้การ์ดเป็นนั้นอะอ๋อเดี๋ยวหาฟิต ใหม่
These old eyes still see far and clear.
ไม่ยอม มีการ์ดบัฟเยอะ ตกใจแล้วเหรอ
This would be a good winter.
จับมุดเข้าไปในเด็กอะ
For the homestead!
Gather round, gather round!
โอเคเอาแค่นี้ก่อน โป้งโป้งโป้ง
They thought they were safe. <laughs>
ขอการ์ดของเธอ นั้นนะ
Sharing, not stealing.
การ์ดโหยแล้วเนี่ยต่อการ์ด ตาเอ๋เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้คิดนานด้วยอะเอาตรงได้หรือเปล่าตรงได้หรือเปล่าเอาเอา
Tide's rising. I'll take you cut my line.
โหห้าแล้วน่าจะต้องปล่อยอ่ะ
Look out for reavers!
มันจากการ์ด spell ที่เรามีอ่ะช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยเสียไปนะ Quick Attack อ่ะ
Alert the villain!
Back to our perch.
โอเค กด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  ชนะแล้วเนี่ย
None can compare.
นี่เลย ตุ้มตุ้มตุ้ม จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เป็นไง ถือว่าโอเคเนาะสำหรับ deck นี้ แต่ หลักๆเลยอะ ต้องมีเสีย ไม่ต้องมีฟิตก็ได้ แต่ถ้ามีฟิตมันก็จะเข้ากับ concept deck ไง ฟิตออกมาแป๊บเดียว เมื่อกี้ผมคิดว่ามันมันอยู่ตลอดถาวรไอ้ไอ้การ์ดใบนั้นอ่ะ ผมก็เลยรีบใช้ จริงๆ ถ้า ไม่รู้อ่ะ มันไม่ได้อยู่ถาวรเหรอ เอ๊ะ ไม่ได้เห็นน็อกเทิร์นนานแล้วเนี่ยเนี่ย กาโต มีเสียแต่ยังไม่มีน้อน ไม่นะ เอ้ย นี่นี่นี่มามามา เขามี elusive ด้วยอะดิ elusive มาบล็อกอะ อืม เดี๋ยวเข้าไปใน deck
Oh boy, here I go!
แล้วก็มีพวกการ์ดยิงด้วยมั้งรู้สึก
To the briny deep!
สอง damage ก็เอาคืนไป แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเอาอะไรลงมา เออ งั้นแบบนี้คือเราต้อง เสียมา
We see through all.
โอ้โอเคโอเคโอเคฟิตอีกใบแต่ว่ายังไม่ได้ buff อะไรเลยก็คือเป็นน้องเพียวๆอ่ะ elusive สอง ไอ้นกสองตัวนี้มันก็ สี่ damage แล้วนะ ก๊อปปี้อะไรวะ ตีแล้วก็เข้าไปอยู่ใน deck ถ้าโดนแบบนี้ยับยับยับนี่คือหยาบอยู่นะโอ้โหแล้วบนมือเขา ไอ้นกสองตัวนี้แม่ง
Warm hearts and hot soup.
แต่ว่าบอร์ดบอร์ดเขาจะโล่งเว้ย ก็คือโจมไปเลยครับ มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไปแล้วนะ เฮ้ยผมตาหน้าผมกลัวว่ะ ตาหน้าผมกลัว ผมว่ามันเยอะไปผมอาจจะเจอนกหลายตัว
Only a fool would enter battle unprepared.
ไม่ นี่
This will be a good winter.
เสียบัฟสองใบ
Who, who goes there?
โอเค รอดู รอดูรอบหน้า โหนชีวายการ์ดบนมือเยอะเกิน ผมว่านกหลายตัว ไม่รู้เขาก๊อปปี้อะไร มา
Fate forced us to choose death or the blade. Temperamental as moonlight.
Invisible to the ignorant.
ลูซีฟไม่เป็นไรอ่ะ สอง สอง damage อ่า
Nothing escapes my watch.
เพราะว่า มันมี mana ตั้งห้า mana
Find your own light within the darkness.
แค่ไม่เป็นไรได นาก็ ยัง
Yours is a light I cherish, Moon Sister.
อุ๊ย เออว่ะฟิต ฟิต ฟิต ฟิตโดน แต่ว่ามีการ์ดอยู่ ฟิต ฟิตโดน
Whatever the cost.
I will be heard!
เขาไม่มี mana แล้ว มันมีฟิตอีกหนึ่งตัวไม่ต้องห่วง
I'm Fizz!
จะอีเถินของฉันจั่วการ์ด
For the homestead!
How about another round?
มันต้องเป็นอีลูซีฟเนาะเขาก็เดี๋ยวเขาก็เอามาบล็อกปะวะ เออ
Blessed by snow and stars.
บัฟตัวข้างในเนี่ยสองสองคน บัฟสองคนตัวที่ออกมาจะโหดเลยนะเนี่ย
Our light grows brighter.
สามสี่น้องห้าห้าจะเอามาบล็อกฟรีคืออะไรวะ
Find your path in the dark
ไดน่า up level
and follow no false light.
พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง up เวลแล้วมัน ไม่โหดเหรอ
Hide no longer.
Ignorant thrall!
We will resist.
โอ้
Light the signal fires!
We will be free, brothers.
โอเค ขอให้เป็น follower ได้ไหม
This would be a good winter.
สวย
Night flowers upon my blade.
The promise of a new moon upon you, Bloom Tender.
จอการ์ดโอ้โห
Bloom and fade with the morning.
เออ ขอให้โดน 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 <laughs> ไดน่า ไดน่าว่ายังไงครับ ไดน่า เออไดน่าตาย
Blessed by snow and stars.
ไม่มีเป เล่อะ
Unseen, unheard.
โอ้ย สงสารจังเลย อืม ปลาเราโหดจัด เป็นนกเท่าไหร่อ่ะสองโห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 
For truth.
สองเดี๋ยวไอ้นกมันจะกลับไปหมดไง แล้วมันจะเหลือ elusive หนึ่งตัว ได้ได้ได้อยู่ถ้าเราโถม นกมันตีแล้วกลับอ่ะ อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
This would be a good winter.
จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ แน่นอนว่าเราต้องชนะ
Yay, we did